สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำข้อมูลของปอมด้วยค่ะ วันนี้ปอมจะพาทุกคนไปสำรวจการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุค AI ว่าทำไมการเรียนรู้ AI ถึงกลายเป็นสิ่งที่จำเป็น และทางออกเร่งด่วนสำหรับการเตรียมตัวในยุคดิจิทัลนี้ค่ะ เราจะฝึกฝนเรียนรู้ที่ไหนได้บ้าง แบบไร้ข้อผูกมัด เรียนกันไปฟรีๆค่ะ ตอนนี้ปอมอยากให้มาดูข้อมูลล่าสุดกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ AI เปลี่ยนโลก ในรายงานปี 2025 Work Trend Index Annual Report จาก Microsoft ผ่านบทความ The Frontier Firm is Born ได้วิเคราะห์นะคะว่า AI กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานและการดำเนินชีวิตอย่างรวดเร็ว โดย 82% ของผู้นำองค์กรระบุว่าปีนี้เป็นปีสำคัญในการปรับกลยุทธ์ 24% ของบริษัทได้เริ่มใช้งาน AI ทั่วทั้งองค์กรแล้ว และ 46% ของผู้นำองค์กรระบุว่า AI agents ถูกนำมาใช้เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างเต็มรูปแบบค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานของ LinkedIn Work Change Report นะคะ พบว่า 51% ของธุรกิจที่นำ Generative AI มาใช้ก็พบว่ารายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 10% 70% ของทักษะที่ใช้งานส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแปลงภายในปี 2030 โดยมี AI เป็นตัวเร่งสำคัญ และจากรายงานของ Future of Jobs Report 2025 โดย World Economic Forum พบว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและเศรษฐกิจจะสร้างงานใหม่ 170 ล้านตำแหน่งภายในปี 2030 ค่ะ ทักษะที่เกี่ยวข้องกับ AI นะคะ อย่างเช่น Big Data Cyber Security แล้วก็ Machine Learning จะเป็นที่ต้องการสูงสุด ข้อมูลเหล่านี้ยืนยันว่า AI ไม่ใช่แค่แนวโน้มนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตในปัจจุบันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ปอมได้มีโอกาสเข้าร่วมงาน Cafe Copilot ของ Microsoft งานนี้เป็นงานที่รวบรวมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็นักสร้างคอนเทนต์กว่า 50 รายนะคะ มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ AI ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจจากพ่อมด TikTok อย่างคุณมดศิลาพิรวัตรถึกค่ะ มีผู้ติดตามเกือบ 2.2 ล้านราย ในงานนี้นะคะ ปอมได้รู้จักกับ AISkillsNavigator ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ของ Microsoft ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ทุกคนนั้นสามารถเริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะด้าน AI ได้อย่างง่ายดายค่ะ โดยเฉพาะเขามีเป็นภาษาไทยทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงเนื้อหาที่ซับซ้อนได้อย่างเป็นระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าผู้มีประสบการณ์ สิ่งที่โดดเด่นของ AISkillsNavigator นะคะ ก็คือมีหลักสูตรให้เลือกมากกว่า 200 หลักสูตรโหเยอะมากค่ะ ครอบคลุมทั้งระดับพื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง รองรับแนวคิด Hyper Personalization ที่ปรับเปลี่ยนเส้นทางการเรียนรู้ให้เหมาะกับแต่ละบุคคลนะคะ แถมยังมีระบบ Action Oriented Learning ที่ให้ผู้เรียนนั้นลงมือทดลอง และแก้ไขปัญหาในสถานการณ์จำลองค่ะ ทั้งหมดนี้จะบอกว่าไม่เสียเงินสักบาทค่ะ Microsoft เขาให้เข้าไปเรียนได้ฟรีๆเลยนะคะ ที่สำคัญย้ำอีกครั้งเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ ไม่ใช่เพียงข้อมูลแล้วก็สถิติที่ปอมนำเสนอไปเท่านั้นนะคะ จริงๆมีตัวอย่างผู้ใช้งานจริงในประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จแล้วก็พิสูจน์ผลลัพธ์ได้แล้วจาก AISkillsNavigator แถมยังนำไปต่อยอดกับ Generative AI อย่าง Copilot อีกด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่ Jack's Story ค่ะ เขาเป็นบริษัทผู้ผลิต snack ที่ทำจากถั่วเขียวค่ะ ทำมาเป็น French fry ค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็อันนี้บอกว่านำเรื่องราวของแจ็คกับถั่ววิเศษเนี่ยแหละค่ะ มาเป็น story แล้วก็เอามาเล่ากันใหม่นะคะ ซึ่งเขาใช้ AI ช่วยออกแบบเบื้องต้น แล้วก็ย่นเวลาการทำงานจากสัปดาห์มาเป็นวันค่ะ อีกเจ้าหนึ่งนี่เจ้าใหญ่ค่ะ K-Fresh ค่ะ K-Fresh นะคะเป็นผู้ส่งออกน้ำมะพร้าว ส่งออกไปไกลกว่า 20 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งก็มีทั้งสหรัฐอินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ดูไบ ซาอุดิอาระเบีย อื่นๆ อีกมากมาย คือพูดง่ายๆว่าส่งออกน้ำมะพร้าวน้ำหอมไทยออกไปสู่สายตาทั่วโลกค่ะ โดย K-Fresh บอกว่าใช้ AI ช่วยคิดคำตอบเรื่องส่งออก ออกแบบผลิตภัณฑ์และจัดการทรัพยากรในช่วงมะพร้าวล้นตลาด ช่วยทำงานทั้งตัดต่อวิดีโอ แปลภาษาพากย์เสียงเป็นภาษาเมียนมาค่ะ อีกเจ้าหนึ่งร้านท้งข้าวผัดปูค่ะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะ ขายข้าวผัดปูค่ะ แล้วก็ยังมีข้าวประเภทอื่นๆ อาหารตามสั่งอื่นๆนะคะเขาใช้ AI เพื่อโต้ตอบกับลูกค้าให้ราบรื่นขึ้นค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ยืนยันว่าการเรียนรู้แล้วก็ลงมือใช้งาน AI ผ่านแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาอย่างมีประสิทธิภาพก็สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ในชีวิตและก็ธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ทีนี้จากข้อมูลและสถิติที่ปอมได้นำเสนอในวันนี้นะคะ ก็บอกเป็นนัยยะนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจาก AI นั้น เป็นสิ่งที่ไม่อาจเพิกเฉยได้ค่ะ ในโลกที่ตอนนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การลงทุนเวลาและก็ความพยายามในการเรียนรู้แล้วก็ประยุกต์ใช้ AI ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญ เพื่อไม่ให้เราถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆในอนาคต ถ้าเกิดเราไม่ลงมือทำในวันนี้ เราอาจจะพลาดโอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนี้ไป ดังนั้นค่ะ ปอมก็เลยขอเชิญชวนให้ทุกคนเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการใช้งาน AI ด้วยตนเอง ผ่าน AISkillsNavigator นะคะ และปอมก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาฝากแฟนๆ รายการด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองเข้าไปเรียนรู้ AISkillsNavigator กัน โดยเข้าไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ ปอมใส่ไว้ใน description แล้วนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ หากถูกอกถูกใจทีมงาน ปอมมีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ แจกคุณผู้ชม 1 ชิ้นค่ะ เขียนเข้ามากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าปอมมาอยากให้คนไทยได้เรียนรู้ AI กันให้ได้มากที่สุด ไม่เพียงแต่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกฝนแล้วก็เข้าใจ AI มากขึ้น แต่ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นในชุมชนได้อีกด้วยค่ะ เหมือนที่ปอมทำอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ ในยุคที่ AI กำลังเปลี่ยนแปลง ทุกภาคส่วนของชีวิตและธุรกิจ ข้อมูลจากที่ปอมนำเสนอในวันนี้ยืนยันให้เห็นชัดเจนนะคะว่าการเรียนรู้ AI ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่ว่าเป็นความจำเป็นที่เราต้องลงมือทำทันที ปอมขอฝาก AISkillsNavigator ไว้ในใจของทุกๆคนนะคะ ด้วยเครื่องมือนี้คุณผู้ชมจะได้รับความรู้และทักษะที่จำเป็น เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโลกที่ไม่หยุดนิ่งนี้ อย่าปล่อยให้โอกาสสร้างอนาคตที่ดียิ่งขึ้นนี้ หลุดมือไป เริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณตั้งแต่วันนี้ค่ะ แล้วก็เช่นเคยย้ำอีกครั้งนะคะ ก่อนจะจากกันไป กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับปอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ ปอมชริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ